ฒนา แล้วเพื่อนบ้านข้างๆ ล่ะ พัฒนาแล้วหรือว่ายังไม่เริ่มพัฒนา แตกต่างกันอย่างฟ้ากับดิน ผู้บริหารดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่า วันนี้เป็นวันที่ 25 ตุลาคม วันนี้ก็ตามคำขอ FC เลยทุกคน เพิ่นว่า โอ้ย บ่าวต้นไปถ่ายให้อ้ายเบิ่งแหน่ ถนนสีลม เพิ่นว่า มุ่งหน้าสู่ถนนนราธิวาสเนาะ บ่าวต้นก็จัดเลยตามคำขอของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นจาก แต่ก่อนเพิ่นเคยทำงานอยู่ที่นี่เนาะ ประมาณ 30 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังคิดฮอด คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ แถวถนนสีลม เพิ่นว่า ยังแบบว่า คนหนาแน่นคือเก่าบ่เนาะ บ่าวต้นบอกตรงๆ เลยว่า ตอนนี้ถนนสีลมเปลี่ยนไปหลายทุกคนเนาะ ถนนสีลมเปลี่ยนไปมากเลย เพราะว่าประเทศไทยนี่ทุกคน สมฉายานามว่าประเทศที่กำลังพัฒนา เขาเจ้าพัฒนาทุกมื้อ พัฒนาทุกวัน พัฒนาทุกเดือน พัฒนาทุกๆ ปีเนาะ บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งแถวนี้ทุกคน ถนนฟุตบาทหรือว่านักท่องเที่ยว ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายบ่ประเทศไทยเนาะทุกคน เบิ่งนำกัน เบิ่งไปนำกัน บ่าวต้นบ่ได้มาอวย บ่าวต้นบ่ได้มาย้อง แต่ว่าบ่าวต้นมาถ่ายสดๆ ให้พี่ให้น้องได้เห็นเลยทุกคนเนาะ นี่ ต้นไม้ใหญ่หลาย เพิ่นกะเฮ็ดไม้พยุงไว้ หรือว่าไม้ค้ำไว้ทุกคนเนาะ นี่ ความสะอาด ความสะอาดของฟุตบาท ฟุตบาทประเทศไทยทุกคนเนาะ สายไฟฟ้า บางคนอาจสิบ่เห็นสายไฟฟ้า เพิ่นเอาลงดินหมดเลยเด้อทุกคน สายไฟฟ้าเนาะ ประเทศไทยเพิ่นกำลังพัฒนาสายไฟฟ้าลงดินเนาะ ถือว่าสายระยงระยางบ่มีแล้ว ทุกคน บ่เห็นแล้ว สายระยงระยางไม่มีแล้วครับ
เนาะ เพื่อความปลอดภัยไว้ให้ลูกไว้ให้หลาน
นี่ โอ้โห ทุกคน เบิ่งเอา ว้าว อันนี้คือบ่แม่นเทศกาลหยังเด้อทุกคน คืออันนี้ไม่ใช่เทศกาลอะไรนะครับทุกคน สงกรานต์ก็ไม่ใช่ บุญออกพรรษาก็ไม่ใช่ ลอยกระทงก็ไม่ใช่ครับ แต่ว่าคนมาเที่ยว คนมาเที่ยวประเทศไทย นี่แหละคือว่าเขาฮ้องว่าประเทศที่ไม่มีวันหลับเนาะ กลางคืนกลางวัน ก็คนก็แห่แหนกันมาเที่ยวทุกคน แห่แหนกันมาเที่ยวคือเก่าเนาะ นี่ โอ้โห เนาะ สีสดใสจริงๆ บ่าวต้นเดินทางมาถึงสีลมซอย 5 เนาะ สีลมซอย 5 ครับทุกคน สีลมซอย 5 ครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ต่อไปทุกคน ต่อไปครับ สำนักงานประกันสังคม เขตพื้นที่ 4 ดูด้วยกันครับทุกคน โอ้โห สวรรค์ของนักท่องเที่ยว ตอนนี้บ่าวต้นเดินทางมาถึงสีลมซอย 7 ครับทุกคน สีลม 7 ครับ ตอนนี้บ่าวต้นถ่ายคลิปอยู่กับ 3 โมง หรือว่าบ่าย 3 โมงนั่นเองทุกคนเนาะ บ่าย 3 โมงนั่นเอง นี่ทุกคน ถนนนราธิวา คน นี่ โอ้โห พี่น้อง แยกนี่ก็สวยไม่แพ้กันครับทุกคน โอ้โห พี่น้อง สวยงามมากๆ ครับ นี่ ถนนนราธิวาส บรรยากาศตอนนี้ครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ครับ อันนี้คือทางม้าลาย แล้วก็ไฟแดงไฟเขียวคนทุกคนเนาะ ไฟแดงไฟเขียวคน ข้างหน้าตึก AIS ครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือฝีมือมนุษย์ สร้างโดยวิศวกรไทย ช่างไทย ทุนไทยครับทุกคน บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งมุมนี้อีกทุกคน ย่างมาดูมุมนี้อีกครับ มุมนี้ก็สะอาดไม่แพ้กันเลย ข้างหน้าของบ่าวต้นทุกคน การออกแบบสร้างตึกดีไซน์ โอ้โห พี่น้อง สุดยอดมากครับ นี่คือไทยแลนด์ นี่คือประเทศไทย ประเทศที่ไม่คิดจะหยุดพัฒนา สองข้างทางมีต้นไม้ สะอาด ขยะไม่มีครับทุกคน มีแต่พื้นที่สีเขียว บ่าวต้นอยากให้เห็นทุกคน บันไดขึ้นสถานีรถไฟทุกคน บันไดขึ้นทางรถไฟทุกคน ออกแบบดีไซน์ระดับโลก โอ้โห นี่แหละทุกคน นี่คือแนวคิดไอเดียการออกแบบของวิศวกรไทย นายช่างไทย หัวคิดของคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ บ่าวต้นอยากให้เบิ่งอีกมุมนี้ทุกคน ดูมุมนี้ด้วยกันครับ ดูถนนด้วยกันครับทุกคน ดูถนนก่อนครับ ดูถนนก่อนครับ มาแล้วครับรถไฟฟ้า ดูถนนแล้วก็ดูตึกมุมนี้ครับทุกคน ตึกมุมนี้ครับ นี่หรือคำว่าประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วเพื่อนบ้านข้างๆล่ะ พัฒนาแล้วหรือว่ายังไม่เริ่มพัฒนา แตกต่างกันอย่างฟ้ากับดิน ผู้บริหารดี ประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองแบบนี้ไงทุกคน โอ้โห พี่น้อง มาดูมุมนี้ด้วยกันครับทุกคน ดูมุมนี้อีกก่อนครับ โอ้โห พี่น้อง สุดยอดมากครับทุกคน สุดยอดจริงๆ บ่าวต้นพูดได้คำเดียวว่าสุดยอด นี่คือประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งแตกต่างกันกับเพื่อนบ้านรอบข้าง ยังไม่เริ่มพัฒนาเลย เก่งแต่ปาก เก่งแต่แซะคนอื่น ประเทศนี้ ประเทศไทย ไม่ชอบแซะ ชอบสร้างผลงานให้โลกรู้จัก อยากให้ทุกคนได้ดูมุมนี้อีกครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดูมุมนี้อีกครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ดูถนน ตรงกลางเป็นคลองน้ำ สองข้างเป็นถนน ตรงกลางเป็นคลองน้ำครับทุกคน ว้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ที่มาคอมเมนต์ให้ผมมาถ่ายถนนสีลม และก็แยกสาทรนราธิวาส ให้พี่ให้น้องได้ดูด้วยกันครับทุกคน นี่คือประเทศไทย นี่คือประเทศที่กำลังพัฒนา และก็ไม่คิดจะหยุดพัฒนา สวัสดีครับผม